โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสคริปต์ map ตกปลานะครับผมที่เป็นไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และถ้าหากใครที่อยากได้สคริปต์นี้นะฮะ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการใน Discord ทางผู้พัฒนาได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าตัวนี้มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างฮะ เดี๋ยวพี่นะฮะจะทำการรันสคริปต์นะครับผม ซึ่งสคริปต์นะฮะมันก็จะเป็น config แบบนี้ครับ เรียกง่ายๆว่ามันคือ config ไก่ตันนั่นเอง ซึ่งมันก็จะทำของหาเบ็ดให้เรานะครับ แล้วก็ทำ quest ต่างๆนะฮะ เบ็ดที่เราจะได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าครบหมดนะฮะ และยังไม่พอครับ มันยังมีระบบ webhook อีกนะฮะ เอาไว้เช็คสถานะของเราว่าเราฟาร์มถึงไหนแล้วครับ แนะนำเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นพ่อค้า หรือว่าจะเป็นคนที่แบบอยากฟาร์มหลายจอนะฮะ แล้วเอาไปจำหน่ายนะฮะ หรือว่าจะเล่นเองก็ได้ครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องเราด้วย ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรากด execute ไปแล้วนะฮะ และนี่ครับผมคือผลลัพธ์ที่ได้ เห็นไหมฮะว่ามันเป็นไก่ตันจริงๆ และตอนนี้ครับเราก็ฟาร์มมาประมาณ สิบ นาที และพี่เนี่ยก็เวล ยี่สิบเอ็ด ฮะ ถือว่าฟาร์มไวมากๆเลยครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ